สวัสดีครับทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ Watcher of Samsara กันอีกแล้วนะครับผมขอโทษที่หายไปนานเลยนะช่วงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีเดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อนซื้อเวทหรือเพียวเวทเพียวเวทเพียว เวทเพียวเวทเพียวเอาเป็นเพียวแล้วกันโอเคเล่นสายเพียวแล้วกันขอต้อนรับเข้าสู่ Watcher of Samsara กับผมนะครับจ้าอาร์ต Persist กันอีกเช่นเคยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นผมไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะครับผมต้องขออภัยนะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้คือผมทำงานหนักมากๆไปหน่อยนะครับก็เลยแบบขอเวลาพักผ่อนสัก 3-4 วันนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือกลับมาอัดเกมกันอีกแล้วนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยว วิธีการเล่นของ Outworld Devourer นะครับก็ Outworld Devourer เนี่ยสามารถเล่นได้2สายเป็นหลักๆนะครับก็คือจะเป็นสาย Magic Damage นะครับผมเป็นสาย Magic Damage แล้วก็จะเป็นอีกสายนึงคือสาย Pure Damage นะครับทุกๆคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยทั้งสาย Magic Damage หรือว่าสาย Pure Damage เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยครับคือคุณเล่นสายไหนก็ได้มันโหดเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบสาย Magic Damage อะสาย Magic Damage เนี่ยมันจะทำเงินใน wave กล่องนะครับได้มากกว่าเท่านั้นเองนะครับผมเพราะว่าMagic Damage จะเป็นของท่า2แล้วก็ท่า3ไงโดยส่วนใหญ่แล้วนะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็ทั้งนั้นแล้วแต่ใครจะถนัดเล่นแบบไหนกันนะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Pure Damage นะเพราะว่าผมตั้งใจที่จะเปลี่ยน skill 2กับ skill 3เนี่ยเป็น damage pure นะครับก็เลยเลือกที่จะเล่นสาย pure damage นะประมาณนี้นะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill ของ OD กันเลยแล้วกันนะครับผมก็ skill ของ OD นะครับทั้ง3 skill เลยเนี่ยจะมีความเสียหายที่แรงขึ้นตามค่า mana ของเรานะทุกๆคนยิ่ง mana เราเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผม skill เราก็จะยิ่งแรงตามขึ้นไปด้วยนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยว wave ที่3ละเปิดกล่องกันน้อย กดผิด โอเคครับ wave ที่3เราก็ได้ Hand of Midas มาเร่งเลเวลเร่งเงินของเรานะครับทุกๆคนโอเค ท่าแรกนะครับผมท่า Arcane Orb นะครับท่านี้นะครับผมมันจะทำให้เปลี่ยนการโจมตีของ OD เนี่ยเป็นลูกแก้วพลังงานนะครับซึ่งไอ้ลูกแก้วพลังงานตัวนี้จะสร้างความเสียหายตามค่า max mana ของเรานะครับถึง 310% เพราะงั้นเอาง่ายๆก็คือมันทำความเสียหายเท่ากับจำนวน mana ปัจจุบัน mana ปัจจุบันนะครับทุกคนไม่ใช่ค่า max mana นะครับ mana ปัจจุบันนะเท่ากับ3เท่า 3.1 เท่าเลยแหละ แล้วก็การใช้ skill เนี่ยมันใช้ mana เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมความแรงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้ mana ในการโจมตีเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอย่างตอนนี้ เนี่ยผมมี mana 14,000ใช่ไหม 14,000 15,000 ประมาณนี้ก็เนี่ยคูณเข้าไปเนี่ยคูณเข้าไปก็เป็นความแรงของพลังโจมตีนะครับผมเยอะมากๆเลย ที่ mana ผมเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ออร่าของอินด้วยนะครับผมออร่าอินก็เลยแบบโหแรงขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ skill นี้นะครับผมทุกๆครั้งที่ผมทำการโจมตีแล้วก็ฆ่า monster ตายใช่ไหมครับผมจะได้รับความสามารถของ Essence Flux นะครับผมเนี่ย Essence Flux ตรงนี้นะครับซึ่ง Essence Flux เนี่ยจะเป็นความสามารถพื้นฐานที่ มันจะเป็นความสามารถที่มันจะเชื่อมกับตัว skill ดาวนะเนี่ยตัวของ skill ดาวนะครับผมทำให้ max mana ผมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเอาง่ายๆก็คือ skill หนึ่งของ OD เนี่ยเป็นการตีเพื่อสร้าง damage ตามค่า mana แล้วก็ในทุกครั้งที่เราโจมตีนะครับ เราจะเพิ่มค่า mana ของเราไปด้วย เพราะงั้นยิ่งเราตีมันก็ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะได้รับค่า mana ตามส่วนของ skill ดาวตรงนี้นะ ก็คือสูงสุดที่ 750 เลยนะครับผมประมาณนี้ โอเคเฮ้ยเรียกบอสเรียกบอสเอาเฮ้ยเอาบอสเป็น Frost Wyrm แล้วกันนะครับ ส่วนท่าที่2นะครับจะเป็นการหุบ monster นะครับผมเป็นการหุบ monster ไปในระยะเวลาประมาณ 4 วินาทีนะครับผมสร้างความเสียหายอะไรก็ว่าไปแล้วก็ ไม่ใช่สิ มันจะสร้างความเสียหายพื้นฐานก่อนนะมันจะมีความเสียหายพื้นฐานนะครับประมาณ 2,000 นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นความเสียหายตามค่า mana ของเรานะครับ นี่ถ้าอัพเต็มก็ 1,200%เลยนะ mana เป็น damage อะโคตรแรงนะครับผมเดี๋ยวเรามาตีบอสกล่องกันก่อนนะครับผมบอสกล่อง wave ที่ 5 นะฮะ มาเลย ปูโอ้โหท่า35 ล้านเมื่อกี้อ้าว damage ลดลง damage bug <laughs> ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้กันยังไงนะครับทุกคนก็คือว่าท่า3เนี่ยSanity Eclipse นะครับผมก็คือเป็นการระเบิดในพื้นที่รัศมีนะครับ แล้วก็ทำให้ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงนะ คิดเป็น max mana ของเรานะ คิดตามค่า max mana ของเรานะครับทุกคน ถ้าอัพเต็มก็คือ 35 เท่าอ่ะ อย่างเยอะ ก็น่าจะจบกันไปแล้วครับกับตัวของ skill พื้นฐานนะ เพราะว่า OD เนี่ยก็เป็น skill ตาม ค่า max mana เลยนะครับทุกคนก็คืออย่างที่ทุกคนเข้าใจเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบเข้าใจง่ายมากๆ โอ้โห แล้วแบบบึ้มทีเดียวคือบอสตายเลยนะเมื่อกี้ เราต้องไม่ลืมที่จะซื้อ E on D นะครับทุกคน นี่บึ้มหน่อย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  โอเค เราเอาเป็น Arcane Orb กระจายแล้วกันนะครับ เอ้เดี๋ยวผมขอ โอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้ก็คือ รู้สึกลำบากมากตอนนี้ ซื้ออะไรเพิ่มดีซื้ออะไรเพิ่มดี น่าจะเท่านี้ไหม เท่านี้เดี๋ยวเอา Dragon ด้วย Dragon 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 โอเคน่าจะโอเคแล้วครับทุกคนก็ skill 3ของ OD นะครับ เป็นการสร้างความเสียหายในวงกว้าง โดยความเสียหายนั้นคิดตามค่า mana ของเรานะครับ เป็นค่า max mana เนี่ยเท่ากับ 35 เท่านะครับ เพราะงั้นยิ่งค่า max mana เยอะมันก็ยิ่งแรงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบ ก็คือท่า1นะครับ คิดตาม mana ปัจจุบัน ท่า2เนี่ยคิดตาม max mana 1,200%นะครับถ้าอัพเต็ม ท่า3ก็คิดตาม max mana เหมือนกันฮะ อย่างเยอะ เดี๋ยวผมขอย้าย OD ก่อนนะ ผมจะแตกละ ต้องย้ายก่อนต้องย้ายไม่งั้นเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกต้องย้ายมาช่วยตี ทีนี้นะครับก็คือตัวของ skill ดาวเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว ตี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  skill ดาวของ OD นะครับทุกคนจะเป็นการโจมตีอะไรก็ว่าไปเวลาเราใช้ skill นะครับเราก็จะได้ Essence Flux มาเนี่ยท่า1ได้มา1 Essence Flux ท่า2ได้มา3นะครับท่า3ก็ได้มา4 Essence Flux นะครับผมซึ่งถ้า Essence Flux เนี่ยนะครับผมมันจะทำให้เรานั้นตีแล้วได้ค่า max mana ขึ้นมานั่นเองนะฮะซึ่งไอ้ค่า max mana เนี่ยมันก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปนะ แล้วก็เวลาเราโจมตีนะครับเวลาเราโจมตีหรือว่าเราใช้ skill อะไรก็ตามเนี่ยเรามีโอกาส 25% นะครับที่จะฟื้นฟูค่า max mana ของเราถึง 50% เลยนะครับเพราะงั้นเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ เป็นตัวที่เล่นยังไง mana ก็ไม่หมดนะทุกคนแบบ mana เหลือเฟืออะไรอะไรอย่างนั้นเลยอะ ประมาณนั้นนะครับผม นี่ก็คือ skill คร่าวๆของตัว OD นะครับทุกคน แล้ววันนี้นะครับผมก็เล่น OD นะครับควบคู่กับตัวของ Panda ไฟนะครับที่ Panda ไฟนั้นก็มีความสามารถที่ช่วยให้ตัวของเราเนี่ย นะครับผมได้รับความสามารถแบบ โจมตีติด Critical เวทนะครับผมพวก Critical Skill อะไรพวกนี้นะครับโจมตีท่าหนึ่งก็ติด skill ติด Critical แล้วโอ้ท่าหนึ่งไม่ติดนะแปลว่าต้องใช้ skill อะไรประมาณนี้แบบท่า2ท่า3เนี่ยถึงจะไล่ติดนะฮะ ท่าหนึ่งจะไล่ไม่ติด โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับที่ผมเล่นในครั้งนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเล่น creep เอาเป็น creep อะไรดีเดี๋ยวเรื่อง creep เดี๋ยวขอปักไว้ก่อนนะปักไว้แบบโง่ๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมอยากให้ OD ผม3ดาวจังเลยเพราะผมจะได้นี่ไง3ดาวแล้วแล้วก็ใส่เป็น Frostwyrm ไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราได้ Frostwyrm มาจากการตีบอสนั่นเองนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยว talent ท่า3ผมจะเอาเป็น Sanity ลด cooldown ไป10วินาทีนะครับทุกคนแล้วก็ท่า2เนี่ยผมเลือกที่จะเป็นไม่ใช่สิtalent 2ดาวเนี่ยผมเลือกที่จะเป็นท่า1โจมตีกระจายนั่นเองนะฮะคือโดยปกติมันก็ตีกระจายอยู่แล้วนะปกติมันตีกระจายอยู่แล้วทีนี้ผมจะให้มันตีกระจายกว้างขึ้นอีกสักนิดนึงนะฮะในรอบนี้นะครับผมอาจจะเล่นเป็นแบบ โหดๆไปเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเล่นโหดได้มากน้อยแค่ไหนนะทุกคน จะเล่นคู่กับอะไรดีนะเอาเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเอา OD มากลับมาตรงป้อมก่อนนะครับแล้วก็จะมาเตรียมตีกล่องนะโอเค overload 5นะครับแล้วก็ใส่เวมเบสไปเวมเบสไป attack speed แล้วกัน ตีโอ้โหโอ้โหขึ้นหลัก G แล้ว G อย่างรวดเร็ว เงินตัน 16M ใน wave ที่ 10 เลยนะทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ใช่ไหม4 5 6 7เฮ้ยตันแหละตันไหม ตันเกือบตัน ตันแหละ15M โอเคโอ้โห นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าตันแล้วกันถือว่าตัน creep ที่ผมจะเล่นเป็นการ combo ครั้งนี้นะครับทุกคนก็คือถ้านอกจากตัว creep ที่แบบอย่าง Fire เนี่ยเอามาทำให้ตัวผมนั้นได้รับ โจมตี skill ติด cri นะครับผมก็จะเล่นตัวของพวกThunder High Lumber High อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่ง combo นี้เนี่ยเป็น combo ที่ทำให้ unit นั้นสามารถเชื่อมนะครับผมเชื่อมลิงก์เนี่ยลิงก์หากับ OD ได้นะครับลิงก์หาฮีโร่ได้แล้วก็ทำให้ฮีโร่ที่ถูกลิงก์นั้นนะครับผมได้รับพลังโจมตีเร็วเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังทำความเสียหาย pure damage เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะฮะทุกคน ก็นี่ตามนี้เลย เนี่ยทำให้ pure เพิ่มขึ้นอีก 5% แล้วก็ max attack speed อีก 100 หน่วยนะครับทุกๆคนเนี่ย2วินาทีนะเมื่อเราเชื่อมกันนะครับ ก็จะมีอยู่3ตัวหลักๆตามนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว creep อีก2ตัวเอาเป็น creep ชุดแพนด้าก็แล้วกัน ไหนๆก็เล่นสายแพนด้าแล้วก็เอาให้มันสุดๆไปเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยว ขอปิด skill พวกนี้ก่อนนะไม่งั้นมันจะไปแย่ง creep แย่งอะไรกันนะครับผม อ่ะส่วน item เนี่ยคาถาฟ้าผมยังไม่ออกแล้วกันนะผมรู้สึกว่าคาถาฟ้าเนี่ยยังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะคาถาฟ้า นะครับผมขอออกไปอย่างอื่นแล้วกันแต่ซึ่งก็คือตัวเกรสเสกบาร์นะฮะเกรสเสกบาร์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขายของพวกนี้ไปแล้วก็ เอาเป็นกริมเนียนะโอเคเกรสเสกบาร์แล้วก็กิมเนียนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็คือ OD ผมเนี่ยก็เป็น4ดาวแล้วนะครับผมก็จะอัพเป็น 200% Arcane Orb นะครับผม Current Mana as Damage นะครับก็เอาง่ายๆ skill 1ผมเนี่ย damage แรงขึ้นอีก 200% นะครับจากตอนแรกมัน 310% ใช่ไหมถ้าอัพบวก200ก็เป็น 510 นะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะไม่โชว์นะมันยังโชว์เป็น 310% อยู่นะครับซึ่งความจริงมัน 500 ละ แรงขึ้นแบบโคตรแรงนะครับตอนนี้ ผมมี quest Invoker ฮะเดี๋ยวผมขอมาวางไว้สักหน่อยนะเอา Invoker มาวางไว้นะฮะแล้วก็ เอาซื้อไอ้นี่ให้หน่อยซื้อตัว Orchid นะครับผม อยากทำ quest ด้วยไม่ใช่อะไรอยากจะทำ quest Invoker ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็น ถ้าเป็นเวทเหรอ เอาเป็นตัว Meteor ไหม Meteor แล้วก็ Cold Snap อย่างนี้แล้วกันนะครับอย่างนี้แล้วกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยกดใช้นะครับผมเดี๋ยวตอน wave 15ตอน wave กล่องมาแล้วเราค่อยกดใช้แล้วกัน โอเคเหมือน creep ข้างนอกตายหมดแล้วนะฮะเอากลับเข้ามาในเลนแล้วกันทุกคนเรามี IO มานะเดี๋ยวผมเอา IO วางไว้เลยกันแล้วกันนะครับผม เอา IO วางไว้ เอ๊ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง มาครับทุกคนตอนนี้ wave กล่อง wave ที่15นะครับผมเราก็เปิด skill อันนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ Orchid เนี่ยทำ quest ให้กับ Invoker นะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ใส่ damage เต็มๆไปเลยนะโอเค Invoker quest ผ่านแล้วนะฮะโป๊ะโอเคก็ทำไปนะครับ ขายทิ้งไปเลยช่อเรามี quest กันอีกเยอะเลยทุกคน ครับผมก็ในที่15นะครับ OD ก็ทำเงินไปได้ 15M นะตอนนี้ ก็เป็นเรื่องปกติ ซื้อกล่อง 5M กันครับผม1 2 3โชว์ Apex เอ้ยก็โอเค ไม่ได้แย่ Apex มันไม่ได้แย่มันไม่ได้แย่ มันมีสิ่งที่มันดีกว่าแต่มันไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าอย่าง Apex เนี่ยใช่ไหมถ้าเป็นของ OD เนี่ยก็คือจะเพิ่มค่า Int นะครับผมซึ่ง Int เนี่ยก็ทำให้ได้รับค่า Max Mana ขึ้นมาด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังทำให้เราตีแรงด้วย เป็น เรื่องที่ดีอยู่ใช้คำว่าดีอยู่เอ้ย Bloodseeker เหรอ Bloodseeker ก็ดีนะงั้นเดี๋ยวเราเอา Bloodseeker เป็นตัว sup ของ IO กันแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มี quest Bloodseeker อยู่ฮะเดี๋ยวเราปิดท่าหนึ่งไว้ก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไปแย่ง creep อะไรพวกนี้ของเรานะเราปิดไว้ก่อนแล้วกันทุกคนว่าผมสามารถทำให้ Bloodseeker ผ่าน quest ใน wave ที่20ได้ปะ มันเป็นไอเนี่ยที่ผมลังเลเพราะว่ามันเป็น damage กายภาพไงแต่ว่าแบบ OD นี่คือโอ้โห OD ของผมที่เป็นแบบ สาย pure damage สายเวทเลยไง อะไรอย่างงี้ ผมก็อยากจะเล่นตัว Bloodseeker ให้มันผ่านๆไปนะฮะ อ๋อ OD 5 ดาวแล้วนะครับ แล้วก็อัพทำให้ max mana เพิ่มขึ้นแล้วกัน โอเค Essence Max นะครับผม เพราะว่าตัว Essence เนี่ยมันจะมีค่า max ความจุของมันอยู่นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็ไปอัพค่า max มันมาให้นะ พอมันมีค่า max เพิ่มขึ้นมาปุ๊บ มันก็สามารถทำ max mana ได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือ max mana ของเราเนี่ยก็มาจากค่าออร่าของ Int นะครับทุกๆคน แล้ว Bloodseeker ผมอยู่ไหนเอ่ย โอเคฮะ Bloodseeker มาแล้วนะโหกว่าจะมา wave 20เลย เกือบไม่ทันนะเนี่ย เกือบไม่ทันนะเนี่ย เราต้องทำให้ตัวของ Bloodseeker นั้นตีเร็วๆนะครับ จะได้ผ่าน quest อ๋อ จะผ่านกับเขาไหมเนี่ย โอเค เอาเป็น อันนี้ใช่ไหม นี่นี่นี่แล้วก็ ตีกระจายด้วย เอาตีกระจายมา2อันแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ กับ Bloodseek ที่เอามาทำ quest นะ แล้วก็ IO นี่ก็ 5 ดาวแล้วนะฮะ ก็เอาเป็นอันนี้เลยแล้วกัน มาครับทุกคนตอนนี้เข้าสู่ wave กล่อง wave ที่ 20 กันแล้วนะครับผม ก็เรามี quest ของ Bloodseeker ด้วยนะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวกดอันนี้ด้วยกดอันนี้ด้วย กด buff ด้วยจะได้ผ่านชัวร์ๆโอเคผ่านแล้วนะครับ มา โอเค ตอนนี้ Bloodseeker เราก็ผ่าน quest ละ โป๊ะไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว ผมมี quest ไอ้นี่ด้วยอ่ะ quest ของ Ember แต่เดี๋ยวก็ทำแล้วกันก็ทำในกล่อง wave 30นะฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ แบบเป็นเงินตามปกตินะครับ ยังไม่ได้แบบไอ้ 30M อะไรขนาดนั้นนะ ทำยากอยู่ทำยากอยู่ เพราะว่าเราเป็นสาย pure ไง ถ้าเป็นสาย pure เนี่ยจะทำ damage กล่องค่อนข้างที่จะยากนะครับ มันเข้าแหละ มันเข้าแต่ว่ามัน ได้น้อยไง ตัว pure damage ที่ทำได้เยอะผมก็เห็นมีอยู่ตัวเดียวนะ ซึ่งก็นั่นก็คือตัว Templar นะครับทุกคน ถ้าหากไม่ใช่ Templar เนี่ย เอาจริงคือนึกไม่ออกเลย ซื้อ Witchblade นะครับผมให้กับตัว OD นะครับ เหลืออะไรวะ เหลืออะไร เหลืออะไร เหลืออะไรก็น่าจะมีประมาณนี้ไหม เราเล่นสาย pure ด้วยนะครับ เพราะงั้นตัว Cloak of Carnage เนี่ย ต้องออกไหม Cloak of Carnage เนี่ยไม่ต้องออกก็ได้นะผมว่าไม่ต้องออกก็ได้ Cloak of Carnage เพราะว่าเราเล่นสาย pure นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราเอาคาถาฟ้าให้กับ OD เลยก็แล้วกันนะ เฮ้ยลืมไหมเนี่ย โอ้อ้าวผมเข้าใจผิดเหรอเนี่ย ผมนึกว่า OD ผมมันปลด5ช่องมันมีอยู่4ช่องอ๋อไม่น่าเลย เดี๋ยวผมต้องซื้อเนี่ยผมต้องซื้อคาถาฟ้ามากินอีกก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อ shard โอ้ลำบากลำบากแย่แย่แย่ เป็นความผิดพลาดเลยเนี่ยเหมือนผมไม่น่าจะเก็บคริสตัลได้ขนาดนั้นใน wave ที่30นะครับทุกๆคนเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เฮ้ยงั้นเอาคาถาฟ้า IO ก่อนดีกว่าโอเคแล้วขยับมาอย่างนี้โอเคนะฮะมา เปิดหา creep กันต่อนะครับเพราะว่า creep เรายังไม่เต็มนะครับทุกคนเฮ้ยเราได้คาถาฟ้ามาโป๊ะเอาอันนี้โป๊ะโป๊ะแล้วก็เอาให้ OD กินเข้าไปโอเคเก็บซื้อ shard เลย โอ้ มีดวงอยู่นะฮะมีดวงอยู่เดี๋ยวผมขอเปิดหา Ember มาวางไว้ก่อนนะครับจะได้เอาแบบเงินไว้ที่30นะจะได้ทำ quest นะครับผม ช่วงนี้ต้องเก็บคริสตัลหน่อยนะครับเพราะว่าตัวของ Watcher of Samsara นั้นเขาไม่ให้เติมแล้วนะครับเนื่องจากกฎใหม่ของตัวของวาวนะทุกคนเพราะงั้นก็เลยแบบเล่นๆไปตามปกติแล้วกันนะฮะต้องขยันทำ quest ด้วยจะได้เก็บแต้มดาวไว้นะครับ แต่ว่าไปตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่หลังจากที่ทางวาวเขามีประกาศว่าแบบเอ้ยงดเติมงดอะไรพวกนี้นะผมก็ไม่เห็นซัมซาร่าเขามีอัปเดตอะไรออกมาเลยนะครับทุกคน ผมขอให้เขาแบบ พัฒนาต่อแล้วกันนะ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน wave Roshan wave ที่ 25 แล้วนะฮะก็น่าจะเป็น Roshan แบบที่ว่า one shot ตายนะเป็น Roshan one shot นะครับผม1 2 3โป๊ะเรียบร้อย one shot 0.23 วินาทีนะฮะได้มา 10M แล้วก็เอาชีสมาก้อนหนึ่งแล้วกัน quest ก็ผ่านไปด้วยไปฮะ OD กินชีสไปโอเค ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวของ Essence Flux เนี่ยมันจะทำให้เราได้รับค่า max mana เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะได้รับ Essence Flux นะครับผม มาเท่าไหร่วะมาประมาณเอ๊ะในนี้เขาไม่ได้บอกครับ มันบอกแค่ ได้รับ mana เท่าไหร่ต่อชาร์จนะครับ มันไม่ได้บอกอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าโดยปกติแล้ว Essence Flux ก็น่าจะชาร์จประมาณสักเท่าไหร่นะสัก 200-300 ไหมผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจจำนวนตัวชาร์จนะครับทุกๆคนแต่ว่าตัวของ Talent 5ดาวเนี่ยมันทำให้เราได้รับ max มาอีก5เฮ้ยมันทำให้เราได้รับค่า max เนี่ยมาอีก900นะครับทำให้เราได้รับแบบ max mana เพิ่มขึ้นนะ750คูณอีก900ประมาณนั้นก็เพิ่มมาก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่แต่ว่าก็ยังเยอะไม่พอ <laughs> ยังเยอะไม่พอนะครับแล้วก็ในส่วนของ Talent 5ดาวทางขวาเนี่ยทำให้เวลาเราตีหรือใช้ skill เนี่ยเราจะได้รับมา2เท่านะครับก็คือ ทำให้มันได้รับเร็วขึ้นได้รับเร็วขึ้นแต่ว่ายังค่า max เท่าเดิมอยู่นะครับซึ่งผมมองว่าการที่ค่า max มันเท่าเดิมอ่ะมันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็เติบโตแบบมันได้มันเร็วอยู่แล้วอ่ะแค่มันทำให้เร็วมากกว่าเดิมเฉยก็เลยเลือกที่จะอัพตรง5ดาวฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับทุกคนคิดว่าผมควรซื้ออะไรดีระหว่างเอาคาถาฟ้าให้กับ IO แล้วก็ shard ให้กับ OD ทุกคนว่าควรเอาอะไรฮะConvert all pure damage แล้วกันโอเค เอาเป็นฉากแล้วกันมันจะได้แบบฟูๆครบๆไปเลยนะครับ ครับก็เมื่อกี้นะครับผมก็ได้เลือกผ้าคลุม Holy Cape ของ OD เนี่ยเป็นฝั่งขวานะทุกคนฝั่งซ้ายเนี่ยมันทำเป็นสำหรับสายตีนะฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือสายตีแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยมันทำให้ skill ทุก skill ของผมเนี่ยเปลี่ยนเป็น pure damage นะครับก็คือ skill 2 skill 3เนี่ยจะกลายเป็น pure damage นั่นเองนะครับแต่เอาจริงๆนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ตัว OD ใน wave ที่ 30 เนี่ยจะทำเงินได้ 30M ไหมนะเอาจริงผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ คือเพราะว่ามันเป็น pure damage ไงทุกคน มันเป็น pure damage ผมก็เลยแบบ ยังชั่งใจหน่อยว่าเอ๊ะมันจะแบบมันมีโอกาสไม่ได้อยู่นะอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเป็นเวท pure ๆอ่ะมันได้อยู่แล้วทุกคนถ้าเป็นแบบสายเวทจ๋าๆเลยอ่ะมันถึง 30M อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นสาย pure เนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ถึงด้วยนะฮะ มาครับทุกคนตอนนี้เข้าสู่ wave กล่อง wave ที่ 30 กันแล้วนะฮะก็ภาวนาว่า OD เราเนี่ยจะทำกันได้ 30M นะครับทุกคนไป ทุกคนครับ OD ใน wave 30 เนี่ยก็คือ ทำเงินได้โอเคนะแบบถึงมันจะไม่ใช่ 30M อ่ะแต่มันก็เยอะนะครับมันเยอะเพราะว่ามันเป็น pure damage ไงมันได้เกิน 16M มา เท่าไหร่นะ 4 7M เนี่ยมันได้ขึ้นมาตั้ง 7M เนี่ย มันถือว่าเยอะนะครับทุกคนถือว่าเยอะ ถือว่าสอบผ่านเลยแหละถือว่าสอบผ่านนะครับ โอเคเลย เดี๋ยวเราต้องไปโอเคเราได้คาถาฟ้าให้กับ IO กันแล้วนะครับทีนี้ต่อไปก็คือผมต้องเก็บคริสตัลเพื่อมาซื้อของให้ OD และซื้อของ4ดาวให้กับ OD นะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปช่วงท้ายกันเลยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน wave ที่ 50 กันแล้วนะครับทุกคนก็คือ wave นี้เนี่ยก็จะเป็น wave กล่องประเภทแบบกล่อง 3 กล่องนะครับก็ อัปเดตกันหน่อยนะครับผมก็มีสลากมานะครับแต่ว่าเป็นสลากที่เอาแบบไม่มีของไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเอา มาแค่ทำ quest เพียงอย่างเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ OD ผมเนี่ยก็มี item ตามนี้นะครับผม item 4ดาวก็คือมีตามนี้เลยแล้วก็มีของตัว Force Boot เข้ามานะครับส่วนกิมมัวเนี่ยไอ้หนังสือเนี่ยผมก็เอาให้ IO ไปนะครับทุกคน โอเคครับก็ ตัว OD ผมเนี่ยทำเงินเต็ม 30M ได้ที่ wave ที่ 40 นะครับ เพิ่งได้ตอน wave ที่ 40 นะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือได้ 30M กว่าๆมารัวๆนะครับทุกคน โอ้โห wave ที่ 50 นี่ อย่าง lag อะทำไมมัน lag จังวะ โอ้ lag เกิน อ๋อ ครับก็เอาที่แน่คือเงินเต็มแหละเงินเต็มแต่ว่ามันจะได้เท่าไหร่กันแน่นะไม่รู้ คือมันน่าจะ lag เพราะว่าตัวของ skill 1นะครับแบบ skill 1ที่มี Force Boost ไงมันปล่อยไปรัวๆนะครับทุกๆคนแต่ว่า damage ก็เป็นแค่หลัก P นะไม่ได้เป็นแบบหลัก E หรือว่าหลัก Z นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะได้มา 3P นะครับผมเป็นเรื่องปกติของสายแบบสาย pure อ่ะเป็นสาย pure นี่เป็นเรื่องปกตินะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกัน recap กันอีกสักรอบนึงนะครับก็คือว่าตัวของ OD เนี่ยเป็นตัวสาย pure damage ที่ damage ก็อยู่ในระดับโอเคไปในทางที่เยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสาย pure damage นะมันทำให้แบบ damage มันจะไม่ได้เวอร์วังเหมือนสายกายภาพหรือว่าสายเวทนะครับทุกคนต้องเข้าใจกันก่อนนะใครที่เล่นสาย pure แล้ว damage ไม่เยอะเนี่ยไม่ต้องไปน้อยใจนะครับเป็นเรื่องปกตินะโอเคก็โดชาน10,000เท่านะครับผมมาเจอกัน เนี่ยต่อให้เป็นตัว pure damage ที่แบบ damage ไม่ได้เวอร์วังครับแบบแค่ 4P เงี้ยเวลาตีปกติก็ประมาณ 4P เงี้ยนะครับผมก็ มันก็ยังแรงนะคือมันเป็นความแรงที่แบบมันเข้าเนื้อเน้นๆเลยนะครับเพราะงั้นใครที่ทำ damage สาย pure ได้น้อยนะครับผมได้แบบอุ้ยแค่ P เองอะไรเงี้ยแค่ T แค่ P เองไม่ต้องน้อยใจนะครับทุกคนเป็นเรื่องปกตินะ เพราะงั้นสาย pure เนี่ยจึงเหมาะสำหรับคนที่แบบเล่นเกมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งจะมาแบบมาเล่นนะผมรู้สึกแบบนั้นนะครับทุกคนก็เมื่อกี้ก็เล่น Slark ผ่าน quest ไปแล้วนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่น OD ในวันนี้นะครับผมหวังว่าจะถูกใจทุกๆคนนะครับแล้วก็อาจจะได้แบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปช่วยในการคิดพิจารณาการออกของอะไรบ้างนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็ถ้าหากชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับผมพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับเจ้า Persist ขอลาไปก่อนนะครับทุกๆคนสวัสดีครับบ๊ายบาย